รายงานผลการปฏิบัติงานของนายอรรถสิทธิ์ ดีพลงาม ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนทอง ขอนำเสนอการปฏิบัติงานในการบริหารสถานศึกษาดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งสรุปดังนี้ หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพทางการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสอง โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีความรู้ ตามที่หลักสูตรสามารถนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยการให้คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการให้คำปรึกษา เสนอแนะแนวทางในการพัฒนาหลักสูตร ส่งเสริมให้ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการจัดกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนาสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยี มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการรวมกลุ่มชุมชน เพื่อการพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา แบ่งออกได้ดังนี้ งานบริหารงานวิชาการ มีการศึกษาวิเคราะห์เอกสารหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน กำหนดวิสัยทัศน์ ภารกิจ เป้าหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดกระบวนการให้สอดคล้องกับความสนใจ ความถนัดของผู้เรียน ปลูกฝังคุณธรรม ค่านิยมที่ดีงาม นำภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนตามความเหมาะสม งานบริหารงบประมาณ มีการจัดทำและขอเสนองบประมาณ เพื่อจัดทำรายละเอียดงบประมาณ แผนงานงานโครงการ ตามตัวชี้วัดความสำเร็จของสถานศึกษา งานบริหารงานบุคคล ส่งเสริมให้สถานศึกษาสามารถปฏิบัติงาน เพื่อตอบสนองภารกิจของสถานศึกษา ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียนเป็นสำคัญ การบริหารงานทั่วไป มีการปรับด้านอาคารเรียนสถานที่ มีการเปลี่ยนหลังคาอาคารเรียน ทาสีอาคารเรียน ปรับสภาพแวดล้อมที่สวยงาม สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนใช้รูปแบบการจัดการเรียนการสอน แนวทางการขับเคลื่อนทางการศึกษา ตามโมเดลของสถานศึกษา พร โมเดล สามประสาน ห้าร่วม ห้ากระบวนการ สี่ ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย มีข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียน และมีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับงานกิจการนักเรียน ส่งเสริมและสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ยากจน โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ นายอรรถสิทธิ์ ดีพลงาม ได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำและอย่างต่อเนื่อง ได้รับปฏิบัติหน้าที่เป็นเลขานุการสมาคม ผู้บริหารอำเภอโพนทราย มีการจัดอบรม พี เอ ให้กับคณะครูและบุคลากรศูนย์เครือข่ายที่สอง ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา เรื่องกลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โรงเรียนบ้านโพนทอง ซึ่งทำให้ผู้เรียนในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆ สูงขึ้นร้อยละสาม องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตลอดระยะเวลาที่นายอรรถสิทธิ์ ดีพลงาม มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนทอง เมื่อวันที่ เก้า เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอรรถสิทธิ์ ดีพลงาม มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการบริหารงานอย่างทุ่มเท และเสียสละทั้งแรงกาย แรงใจ อย่างไม่ย่อท้อต่อการพัฒนา และบริหารงานภายในโรงเรียน องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายอรรถสิทธิ์ ดีพลงาม ประพฤติปฏิบัติตนเป็นไปตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ให้เป็นที่ยอมรับของบุคคลในส่วนราชการและสังคมโดยรวม ผลงานที่ภาคภูมิใจ ผลงานและรางวัลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน ได้รับรางวัลส่งเสริมสนับสนุนการบริหารจัดการศึกษาที่ส่งผลต่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ ประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test การอ่านรู้เรื่องลำดับที่ เก้า ผลงานและรางวัลที่เกิดขึ้นกับข้าราชการครูและบุคลากรในสถานศึกษา ได้รับรางวัลครูดีเด่นด้านการสอนปฐมวัย โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ผลงานและรางวัลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ โครงการโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม ได้รับรางวัลตราพระราชทานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ผลงานและรางวัลที่เกิดขึ้นกับตนเอง ได้รับรางวัล พนักงานส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา ที่มีผลงานดีเด่น